ทำอะไรครับทำอะไรครับ
บีมเขาอยากกินน้ำปั่น
น้ำปั้นเหรอ
ใช่
มา
สูตรมั่ว
สูตรอะไรครับบอกหน่อยครับบอกท่านผู้ชมนะครับ
น้ำเกลือแร่ ใช่ป่ะรสสตรอเบอรี่
โอ้
ใส่กับแยมสตรอเบอรี่
มันจะกินได้ไหมเนี่ย
เข้าห้องน้ำ10 รอบ พอละมั้ง ใส่หมดขวดเลยนะ
ใส่ไปดิ
ทำน้ำปั้นครับโอ้โห
ใส่ไปเลย หมดเหลือหน่อยเดียว
ใส่อะไรครับสูตรต่อไป
เอา
อะไรรั่วเหรออ้าว รั่วได้ไงอ่ะ
เอาหมดเลย
โอ้ ไม่ต้องกินแล้ว เอ้ยเช็ดดิเช็ดดิ ทำไมอ่ะมันลืมปิดเหรอ
สงสัย น่าจะลืมใส่ยางบีม
จบ
จบข่าว
เดี๋ยวดูว่ายางอยู่ไหน นี่ไง บีมอวสานน้ำปั้น อวสานน้ำปั้น
แม่สั่งในเซเว่นเดี๋ยวนี้
โอ้ตั้งใจไทยสดิบดีอุตส่าห์แบบเปิดแอร์รอ
โอ้
มีน้ำอื่นเอาน้ำอื่นได้ไหม
ไม่มีแล้วน้ำอื่นไม่มี
มีสไปซ์อะอยู่ในตู้เย็น
เอาสไปซ์มาสไปซ์มา
อย่าเพิ่งเปิด
อย่าเพิ่งเปิด
เดี๋ยว
สไปซ์กินเลมอนลาม
ดูเครื่องปั่นก่อนว่าได้เปล่า
ใช่ใช่เช็คเครื่องปั่นก่อน
จะจำเลยอะ
จบข่าว
คราวนี้ปิดดีแล้วใช่ไหม
มา ไม่ต้องกินกันแล้วน้ำปั่นสูตรพิเศษกินสไปซ์ปั่นแทนเอา
โอ้ทำไมมีควันอ่ะ
มีฟอง
เทเลยเทหมดเลย
มี
หมดเลย
หลอนละหลอนละ
หลอนเลยนี่จะไหลออกมาอีกปะเนี่ย
ไม่ไหลแล้วเขาไหลไปแล้ว
ปั่นได้เปล่าไม่รู้พังเปล่า โอ้ยฟองฟอดเลย
ถ้าเป็นโค้กแล้วก็
ได้แล้วได้แล้วเดี๋ยวเหลวเกิน
น้ำแข็งแข็งเกิน
โอ้ย วิน่ากินเลย
มาครับ
เอา โอ้หิมะหิมะ
โอ
ว้าว
้
ชิมสิชิมสิ มีสีออกสีชมพูเรืองๆหน่อยๆได้ไหมได้ไหม
อุ้ยเหมือนวุ้นเลยเป็นวุ้น
จริงเหรอ
เป็นวุ้น
โอ้สองแก้วเลยเหรอ
ครับ
แช่ฟิตไว้ป่ะแก้วหนึ่งอะแช่ตู้เย็นแช่ช่องฟิตไว้
อันนี้เป็นวุ้นเลย
เหรอ
ลองดูดิ เป็นวุ้น
อร่อยไหม จบอวสานน้ำปั่นสูตรพิเศษ
มีสไปซ์ให้กิน
ได้หอมสดชื่นโอเค เดี๋ยวครั้งหน้าเดี๋ยวมาถ่ายใหม่เดี๋ยวให้บีมซื้อเขาเรียกว่าอะไรวัตถุดิบเตรียมไว้ก่อน